ประสบการณ์เท่านั้นที่สิสอนเฮาที่สิบอกเฮาว่าอันใดถูกอันใดผิด สวัสดีค่ะ ชาวครีเอเตอร์ทุกท่าน โปรไฟล์โดนจำกัดสร้างรายได้ ไม่สามารถสร้างรายได้ด้วยเนื้อหาในขณะนี้ โดนอีกแล้วค่ะทุกคน เพราะว่าเจ้าของเผลอเรอเฮ็ดแบบใดถึงสิแก้ปัญหานี้ได้ เพราะว่าโปรไฟล์โดนจำกัดสร้างรายได้ คลิปเรียวของคุณไม่สามารถสร้างรายได้ได้ในขณะนี้ เพราะฉะนั้นคุณต้องรีบแก้ไข มีเมลแจ้งมาแบบนี้ค่ะพี่น้อง อยู่ในโปรไฟล์ เขาไปตรวจสอบในโปรไฟล์เมื่อวานนี้เนาะ กลับเข้ามาเว้าในรถดีกว่าค่ะพี่น้อง เพราะว่าข้างนอกนี่คนแนม แล้วก็คนข้างๆนี่ก็บ่เห็นนำบ่ให้เฮาเฮ็ดคลิป การที่สิเฮาแก้ปัญหานี่ก็คือปัญหาที่โปรไฟล์เฮาโดนจำกัดสร้างรายได้ หรือว่าติดแดงนี่ล่ะค่ะพี่น้อง แดงเพอเวอร์มา สาเหตุหลักๆก็คือเฮาแชร์เนื้อหาที่บ่แม่นของเฮามา ของเจ้าของนี่ ระบบแจ้งมาเลยว่าคุณแชร์เนื้อหาที่ไม่ใช่เนื้อหาของคุณ ซึ่งนำมาปรับเปลี่ยนเล็กน้อย แล้วก็แชร์เข้าไปในช่องของคุณ ทาง เอ ไอ ตรวจสอบแล้วว่าผิดกฎละเมิดกฎเกณฑ์ที่เรากำหนดไว้ ให้รีบแก้ไข ต้องรีบให้เขาตรวจสอบ เขาไปหาเลยค่ะพี่น้องว่าคลิปใดที่เขาแชร์เนื้อหามาบ่ว่าสิเป็นแชร์ในกลุ่มหรือว่าแชร์คลิปข้างนอก เขามาในช่องของเฮาก็ทำการรีบลบแล้วก็วิธีแก้ที่ตรงที่สุดก็คือให้เฮามานั่งไลฟ์สด อาจสิเป็นสองมื้อสามมื้อหรือสี่มื้อห้ามื้อหรือว่าเป็นอาทิตย์หรือว่าเป็นเดือนก็ได้ ทางระบบจังสิปลดล็อกให้บางที่ขี้คร้านปล่อยไว้แบบนั้น ระบบก็ปลดล็อกให้ก็มีค่ะพี่น้อง ก็แล้วแต่ช่องนั่นๆที่ เอ ไอ เขาสิตรวจสอบให้ ทั้งนี้ช่องก็เข้าไปให้ระบบตรวจสอบแล้วค่ะพี่น้อง กดให้ตรวจสอบก็มีสองช้อยให้เลือกว่าข้อใดมันมีสองข้อนะพี่น้องเฮาก็เลือกเอาข้อที่เฮาแน่ใจว่าเฮาบ่ได้ละเมิดเนาะ ซึ่งเจ้าของก็กดไปว่า เราไม่คิดว่าระบบจะคิดว่าคลิปนี้ละเมิด เราไม่มีเจตนา ที่จะแชร์ เนื้อหาที่ไม่ใช่ของตัวเองมา เพราะว่าเรารีมิก คลิปนั่นเป็นคลิปที่รีมิกค่ะพี่น้อง ก็เลยไปลบโพสต์คลิปที่รีมิกมา บางทีการรีมิกถ้ารีมิกซ้ำๆบ่อยๆเฮาก็เป็นการละเมิดก็มีค่ะพี่น้อง บางช่องก็ แชร์เนื้อหาของเจ้าของโป้เปลือยเออเห็นไปจังสั่นก็ ถ้าระบบลบไปแล้ว วิธีแก้ก็คือต้องไลฟ์สดอย่างเดียวค่ะพี่น้องมื้อนี้ก็ไลฟ์สดไปแล้วสิบนาทีหรือยี่สิบนาทีนี่ล่ะ ทางที่ดีที่สุดในการไลฟ์สดก็คือ ไลฟ์ให้มันเกินยี่สิบนาทีขึ้นไปเป็นชั่วโมงได้แฮงตะดีค่ะพี่น้องในการไลฟ์สดเนาะยืนยันตัวตนของเฮา เป็นการแก้ที่ดีที่สุดก็คือการไลฟ์สดยืนยันตัวตน ระบบก็จะทำการปลดล็อกให้กับเราค่ะ กะ เป็นกำลังใจให้กับช่องที่ทำให้มีข้อความมาละเมิด กฎเกณฑ์การสร้างรายได้ของเขาเนาะ กว่าจะได้ของเขามาต้องอดทน ทุกสิ่งทุกอย่างอดทนในการทำคลิป ลงคลิปหลายแล้ว เฮ็ดแบบใดสิบ่ให้ละเมิด ก็ต้องพินิจพิจารณาเองค่ะว่า คลิปใดที่เฮาทำถ่ายทำเองบ่ คลิปใดที่เฮาไปแชร์มาแบบนี้ค่ะพี่น้อง ก็คิดว่าเออแชร์มานี่แบบรีมิก ยอดวิวก็สิเฮ็ดให้ช่องเฮากระเตื้องขึ้นมาแน่ผิดคาดค่ะพี่น้อง แชร์มาแล้วมีผลเสียกับช่องเจ้าของก็บ่ต้องแชร์เลยค่ะพี่น้อง สร้างสรรค์ผลงานเอง เฮ็ดเองทำเองแบบนี้ปลอดภัยที่สุดใส่เสียงเจ้าของในการทำคลิป ซึ่งในช่องเจ้าของนี่ก็มีเสียงเพลงหลายคือกัน เขาไปไล่ลบแล้วที่มีลำโพงดำลำโพงแดง แต่ว่าก็ยังสิเล็ดลอดอยู่ค่ะพี่น้อง เพราะว่าช่องก็ ยาก ตอนนี้ก็ สร้างรายได้ด้วยข้อความกับ ไอ้ แบบข้อความกับไอ้ภาพนิ่งแค่นั้นมีสองอย่างที่ได้สร้างรายได้ได้ตอนนี้ค่ะพี่น้อง โปรไฟล์ก็มีปัญหาก็ต้องทำการแก้ไข แล้วก็ ไลฟ์สด คือทางที่ดีที่สุดค่ะพี่น้อง จังใดก็เป็นกำลังใจให้กับเจ้าของแล้วก็กำลังใจให้กับช่องที่มีปัญหาแบบเดียวกันในขณะนี้เด้อค่ะเนอะสู้ๆในเส้นทางสายสร้างรายได้ค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ